โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ของภูมิจากเพจ AraFamily เกียรติอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Wave จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาลงหอคอยเกียรติยศนะครับด่าน 4 ด่าน 5 ด่าน 6 แล้วกันว่าวันนี้เนี่ยเราใช้ตัวละครอะไรถึงจะสามารถผ่านได้ง่าย ๆ บ้างอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อใครขี้เกียจคิดว่าเอ้ยต้องเอาตัวละครอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใคร หาในส่วนตัวของแบบว่าร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วก็ 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Wave Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Wave อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Wave ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกเดี๋ยวเราไปที่ท้าทายครับแล้วก็ไปที่ท้าทายจำกัดเวลานะครับแล้วก็ไปตรงนี้หอคอยเกียรติยศนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ด่านที่ 4 ซึ่งความแตกต่างของด่านที่ 4 กับพวกด่านที่ 3 เนี่ยก็คือเลเวล 90 ระดับ LR แล้วปกติด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 เนี่ยจะห้ามใช้การ์ด skill แต่ว่าพอด่าน 4 ปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้การ์ด skill ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดทีมเนี่ยดีๆแล้วคราวนี้ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะแบบว่าโดนสวนคืนแบบตายได้เพราะว่าเขามีการ์ด skill หมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดทีมก็จัดดีๆหน่อยแล้วก็ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าตัวของแบบว่า ไอตัวของ item เนี่ยหรือว่าอุปกรณ์หรือว่าพวกพรสวรรค์เนี่ยไม่ส่งผลในโหมดนี้นะครับผมลองจูเลียสเนี่ยใส่ของเต็มกับถอดของเนี่ย damage เท่าเดิม 4,100 เพราะฉะนั้นใส่ของกับไม่ใส่ของเนี่ยมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการจัดทีมแล้วก็เลือกการ์ด skill ดีๆนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราเจอทีมนี้เนี่ยเขาเป็นทีม speed นะครับแล้วก็เน้นเป็นแอสตาด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นทีมถึงดูก็คือทีมนี้ ก็คือเอามาไว้ stun นะครับแล้วก็เป็นตัวของลาเดสยั่วยุแล้วก็ชามี่ heal หรืออันที่จริงเอาชามี่ออกแล้วก็เอาตัวของมิโมซาเอามาชุบชีวิตก็ได้นะครับแต่ว่าผมกลัวว่าแอสตามันจะสับตัวของมิโมซาตายนะครับก็เลยเล่นเป็นแบบนี้แล้วก็การ์ด skill ของมาร์ทนะครับการ์ด skill ของมาร์ทนะ ถามว่าเปลี่ยนอะไรได้หรือเปล่าเอาอันนี้ก็ได้ครับการ stun การ stun ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นไปได้มันจะมีการ์ดพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวการ์ดพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวมันจะเป็นบวก buff พลังป้องกัน 40% นะครับ0ดาวนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเราใส่การ์ดที่มันบวกแบบว่าพวกพลังชีวิตพวกอะไรก็ได้นะอย่างเช่นอันนี้การ์ดตัวของการ stun เหมือนกันใช่ไหมผมว่าผมใส่การ์ดตัวนี้ ก็ได้นะครับ ใส่การ์ดตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ โอเคก็คือเป็นการ์ดการ stun นะครับแล้วก็เน้นฟื้นฟูอะไรประมาณนี้แล้วก็ลาเดสใส่การ์ดของตัวเขาเองนะครับแล้วก็ตัวของโนเอลเนี่ยผมมองว่า ใส่เป็นตัวของพลังโจมตี 10% แบบนี้ก็ได้นะครับมันจะได้สร้างโล่แรงๆหรือไม่ก็ถ้าใครอยากเอามา PVP เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นการ์ดประจำตัวของเขาก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเอาสร้างโล่แรงก็คือต้องเน้นการ์ดตัวนี้แล้วก็ชามี่เนี่ยผมใส่เป็นการ์ดตัวเองไปเลยนะครับก็คือผมจะลองเล่นทีมนี้ดูแล้วกันนะครับผมมองว่า ตราบใดที่เราไม่ได้โดน one shot ตายเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหา ถ้าโดน one shot ตายเราอาจจะต้องเปลี่ยนทีมเป็นทีม speed หรือว่าอะไรมาสู้กับเขาบ้างนะครับ อันนี้เซต auto เขาเซตให้ตั้งเป็นตัวของแตกไหมเนี่ยโอ้โหโอเคเราโล่เราเยอะครับ นี่ครับมาสเลือดอยู่ที่ประมาณเกือบครึ่งหลอดนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็มาปั๊มครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือแอสตา one shot ไม่ตายเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะว่าถ้ามันเล่นเป็นทีมประมาณนี้แล้วอะนะครับผมว่ายัดเป็นแบบนี้เลยดีกว่าแล้วก็ถ้าเราเจอแบบนี้โนเอลอีกฝ่ายเขาสร้างโล่นะครับเราก็สร้างโล่แข่งครับง่ายๆเลยเพราะว่าเรามีลาเดสเราจะโล่หนากว่าแล้วก็ชามี่นะครับชามี่เราก็ฮิวตัวของมาร์ชก็ได้ครับนะประมาณนี้เพราะว่ามาร์ชมันเลื่อนรถใช่ไหมแล้วก็พอเป็นมาร์ชครับก็ skill ประสาทนะครับเอายัดหน้า ผมว่ายัดหน้ามิโมซาไอ้ยัดหน้าโนเอลครับถ้าโนเอลติด stun ก็คือจบ แต่ว่าโนเอลไม่ติด stun นะครับก็ไม่เป็นไรเขาก็สวนคืนแล้วก็สวนคืนมาครับเมื่อกี้ โอเค ตั้มนะครับสวนคืนเกาะผมไม่แตกนะครับแต่ว่าแอสตาอีกฝ่ายติด stun นะครับจะตายแล้วนะ สังเกตครับเนี่ยแหละข้อดีของการมีโล่ครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับอย่าใช้ skill นะใช้ skill เนี่ยเจอโนเอลเนี่ยสวนคืนนะครับถ้าเป็นไปได้ตีธรรมดาใส่วิลเลียมก็ได้ครับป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 ับนะครับถ้าเขาติดพิษเนี่ยเขาก็จะลดเลือด 5% จากเลือดสูงสุดของเขาแล้วก็โนเอลครับ ulti เลย นะปั้งเข้าไปโอโล่โนเอลไม่แตกนะครับแต่ไม่เป็นไรแอสตาก็เกือบร่วงอยู่เพราะว่าอีกฝ่ายอ่ะสังเกตเขาเล่นเป็นทีม buff ครับเขาเล่นเป็นตัววิลเลียมเล่นเป็นตัวของ ไอตัวฟินแลนด์ใช่ไหมครับแต่อย่างที่บอกนะว่าถ้าเรายื้ออ่ะยังไงเราก็ชนะนะครับยังไงเราก็ชนะแหละนะครับแล้วก็ stun เนี่ยเอาโนเอลครับ stun โนเอลเพราะว่าแอสตามันเปิด skill ครบแล้วอ่ะโอ้โหโนเอลโคตรโชคดีไม่ติด stun ด้วยนะ โอ้โหแล้วคือเจอไปครึ่งโอ้โห holy shit เดี๋ยวเพื่อนเฮ้ยใช่ปะเนี่ยทำไมเราโดนสวนคืนตุยวะเนี่ย คือโนเอลไม่ติด stun เลยครับอ๋อ มันได้ skill อันนี้ผมรู้แล้วมันได้ skill ผมรู้แล้วโนเอล อันนี้ผมรู้แล้วผมว่าโนเอลน่าจะได้ skill ไม่ติดสถานะมาจากตัวของวิลเลียมเพราะว่ามีการ์ดด้วย ถ้าเป็นโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้คือก็หนักอยู่นะเพราะว่าโนเอลเขามีเกาะอ่ะ แล้วก็ stun ติดไหม โอเคไม่ติดเจอสวนคืนโอ้โห เลือดโนเอลผมทั้งที่เรามีฮิวเลือดเรื่อยๆนะเนี่ย ฟินลัน ตั้ม เอ้ยมึงไม่ให้กูสร้างโล่เลยอ่ะ โอ้ยโนเอลสร้างโล่ครับ ชามี่ skill 2ครับ เราฮิวสู้ครับเราสร้างเกาะสร้างฮิวสู้แล้วก็อันนี้ตีใส่แอสตาครับปรับ เริ่ม damage แรงขึ้นครับ เอ้ย เจอสวนคืนปราบนะครับเรียบร้อยนะแอสตาตุยครับแล้วก็โนเอลเราก็สวนครับเพราะว่าเกาะอีกฝ่ายหายเพราะว่าอีกฝ่ายสร้างโล่ก่อนเขาต้องติด cooldown โล่อีก1 turn ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสร้างโล่ทีหลังแล้วเราไม่ตายเนี่ยเราได้เปรียบครับเขาการสถานะผิดปกติ แสดงว่าเราไม่ต้องสนใจ stun ฟินลันเพราะว่าเขา buff ไปแล้วเพราะว่าตัวของ ไอตัวอันเนี้ยนะครับไอตัวอะไรนะ ตัวของ ไอตัววิลเลียมเนี่ยเขามีการ์ด skill แสดงว่าอุ้ยชิบหายแล้วเพื่อนโอ้โหตายไหมเนี่ยโอ้โหตาย <laughs> เหลือม้านะครับ แต่ว่าชามี่ฮิวเรื่อยๆ แล้วก็โอเคเปาะเข้ามาไม่ติดยั่วยุด้วย อันนี้คือ turn ฟ้าผ่าเลยครับ turn ฟ้าผ่าแล้วอุ้ยชามี่เกือบตายอุ้ยชามี่ตายไอ้เหี้ยโอ้โห กูเหลือเชื่อเอ้ยโนเอล เอ้ยฟ้าผ่า โอ้มันสร้างโล่โอ้สร้างโล่ไม่ติดด้วย ฟ้าผ่าเอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ ultimate ครับอย่าบอกนะ เปี้ยง ฟ้าผ่า แอะอ๋อ เสมอเหลือเชื่อนะครับผมว่าชนะได้เมื่อกี้มันพลาดตรงลาเดสโดนสับตาย พลาดตรงลาเดสโดนสับตายแสดงว่า ถ้าเป็นแบบนี้โอเค ก็คือเมื่อกี้ตัวของ ฟินลันเนี่ยเขา buff ให้โนเอลกันซีซี โอ้โหแล้วคือกูแรงเกินมาเพื่อนเดี๋ยว จะตุยเอาครับ โอ้สร้างโล่เลย จะตุยเอา โอเคปิดกั้นสถานะครับแล้วก็โนเอลเนี่ย อีกฝ่ายเขา ผมว่าผม ulti ไปเลยครับโป้งเข้าไป โอเคเจอสวน แล้วก็ ชามี่ เพิ่ม SP นะครับแล้วก็พลังเวทปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาโจมตีแอสตาไปครับ แอสตากับตัวของอันนี้ติดยั่วยุนะครับแล้วก็อันนี้ stun เนี่ย stun แอสตาไปเลยครับเคลียร์แอสตาเพราะว่าตัวของโนเอลมันมีสถานะ อันนั้นอยู่นะครับก็คือต้านทานสถานะผิดปกติ1 turn ใช่ไหม นี่เราไม่เป็นไรครับ เขา buff เพิ่ม crit เพิ่มความเร็ว ultimate โอ้โหเกือบตายครับ โอเคอันนี้ติด stun ใช่ไหมผมตีฟินลันครับปรับ แล้วก็โนเอลถึง turn แล้วครับเราสร้าง ulti ครอบเลยไอสร้างโล่นะครับสร้างโล่ โอเคแล้วก็อันนี้ชามี่ก็ฮิวครับ คือเราต้องเคลียร์แอสตาก่อนเพราะว่ารอบก่อนเราตายแอสตานะครับอันนี้เรา stun แอสตาไปเลย โป้งแตกครับ แล้วผมว่าเราเนี่ยอีกฝ่ายไม่มีโล่และเรามีโล่นะครับเราได้เปรียบนะครับนี่ เขาสร้างโล่ต่ออีกโอ้โห ผมว่าตัวนั้นรำคาญคือนี่แหละไอตัววิลเลียมนี่แหละนะครับวิลเลียมนี่แหละผมว่าอันนี้ตีธรรมดาใส่วิลเลียมครับปรับ เพราะว่าโนเอลมีโล่ไม่ต้องตีนะ โอ้โหถึง turn โนเอลเราแล้วชิบหายแล้วเจอสวนคืนแน่เลยครับ ปื๊ดเข้ามาลาเดสมันเป็นสายสีเขียวด้วยดิ ตีเปาะเข้าไปฮิวลาเดสครับลาเดสมีฮิว2อันนะฮิวรัวๆแล้วก็อันนี้ stun วิลเลียมครับ เปาะเข้ามาโอติดฟินลันโอเค แล้วก็เจอสวนคืนอีกครับ โนเอลนี่น่ารำคาญจัดเลยครับเจอสวนคืนไปเกาะเราโอเค ตอนนี้เกาะเราแตกแล้วนะ อีกฝ่ายเกาะยังไม่แตกนะครับโอ้โหเราสวนคืนไม่ได้ครับ อันนี้เราต้องตีคืนอีกฝ่ายโล่แตกเหมือนกันเอาเราฮิวครับ เราฮิวอีกฝ่ายไม่มีฮิวเรามีฮิวครับแล้วก็ตีธรรมดาฟินลันป๊อแตกครับเรียบร้อย วิลเลียมตีธรรมดาโอเคเขาสร้างโล่ครับ เราก็สร้างโล่ครับ buff เข้ามา ถ้าเป็นแบบนี้ก็ผมว่า auto ครับ โอเค auto ไปเลย ป๊อไม่ติด stun อีกการสถานะผิดปกติ1 turn ด้วยนะครับอีกฝ่าย อุ้ยโนเอลเจอสวนเฮีย โอ้โหเกาะแตกโนเอลแตกโอ้โหทำไมโนเอลมันตายง่ายอย่างนี้ทำไมโนเอลเรากับโนเอลอีกฝ่ายมันเป็นแบบนี้วะอีกฝ่ายมันแบบ เอ้ยอะไรวะ เจอชามี่กับมาร์ทฮิวรัวๆครับ ป้างเข้าไปติดยั่วยุเรียบร้อยเจอฟ้าผ่าตายโอเค โอเคนะครับคือแบบเฮ้ยทำไมโนเอลอีกฝ่ายเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ เปิดก่อนตลอดนะครับโอเคตานี้เจอโนเอลใช่ไหมนะครับเจอโนเอลเจอนี่เจอนี่อันนี้จริงเราเปลี่ยนเราใช้ทีมเดิมก็ได้นะ <laughs> ผมว่าใช้ทีมนี้ก็ได้นะครับใช้ทีมนี้ไปเลยก็ได้นะครับใช้ทีมนี้ฮิวเพราะว่าอย่างที่บอกมีชามี่มีมาร์ทมีลาเดสมีการซีซีโนเอลเอามายืนค้ำ ชิวๆ เพราะว่าเจอโนเอลอีกฝ่ายเหมือนกันตราบใดที่เดี๋ยว skill แบบว่าไอตัว ผมมองว่าตอนนี้คือตัวของแบบว่า จูเลียสเราอาจจะยังใช้แบบว่าเราก็ยังใช้จูเลียสได้นะแต่ผมมองว่า คืออีกฝ่ายมันเปิดก่อนตลอดยกเว้นเราจะเล่นทีมความเร็วนะครับอันนี้จริงเราเปลี่ยนเป็นทีมความเร็วก็ได้ก็คือโนเอลจูเลียส ตัวของวิลเลียมแล้วก็ตัวของลาเดสหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นตัวของมาร์ชก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ สร้างโล่ครับเราโล่2ชั้นนะครับ เขาเปิด ulti ใส่มาร์ทของเรา แล้วก็มาร์ทสามารถใช้อันนี้ได้ มันมีการซีซีจากอันนี้ว่ะ ตีธรรมดาแล้วกันครับตีธรรมดาใส่ยามิเปาะ เจอสวนคืนโอเคนะครับอีกฝ่าย ultimate โป้งเจอสวนคืนนะครับ ultimate โป้งเจอสวนคืนเป็นไงเนี่ยมีเกาะของตัวของทั้งลาเดสแล้วก็อันนี้ครับก็เลยสบายแล้วก็ตีธรรมดาใส่วิลเลียมครับน่ารำคาญ ไม่ติดซีซีอีกนะครับ ตัวของ โนเอล ulti โป้งเข้าไป โอ้โหโล่ไม่แตก โล่โนเอลไม่แตกครับมันถือเกินไปเปล่าวะ อันนี้ตีธรรมดาครับใส่วิลเลียม โนเอลโอ้โหโนเอลโล่เราแตกชิบหายแล้วอันนี้เรา stun ใส่ ยามิครับโป้งติดไหม ติดครับเรียบร้อยเจอสวน โอ้โหโล่โนเอลมึงถึกไปเปล่าวัน โล่โนเอลมึงโม้จัดทำไมไอ AI โล่โนเอลมันแข็งแปลกๆวะ แล้วก็อีฝ่ายโล่แตกเลยครับเรา buff เกราะครับเพิ่มเกราะ เดี๋ยวเราความเสียหายเพิ่มขึ้น โอเคปื้ดเข้ามา แล้วก็ชามี่ครับชามี่ ulti เลยนะ เพิ่มเกราะอีก 175% ครับ buff ฟื้นฟูเลือดต่อด้วย stun โนเอลมึงเอาไปกินดิ อุ้ยไม่ติดตันโอ้ โนเอลแบบโนเอลมึงเกินไปอ่ะบางที ตีโนเอลครับติด โอ้โหไม่ติดพิษอีกโอ้ สร้างโล่ครับสร้างโล่ ตีครับปรับเข้ามา เดี๋ยวอีกฝ่ายก็ถึง turn อีกฝ่ายโอ้โหมึงตีโนเอลเราหน่อยตีโนเอลเราหน่อย โอ้ สร้างโอ้โหดู barrier โอ้กูเหลือเชื่อนะครับอันนี้ การสถานะผิดปกติอีกโอ้ตาย ตีธรรมดาใส่ วิลเลียมครับปอเข้าไปยั่วยุ โอ้เราติด stun โอ้โนเอลเราติดตันโอ้ แม่งเอ้ยดวงแบบดวงอีหยังว้าจัดเลยครับแบบโอ้กูเหนื่อยใจ โอ้โนเอลอีฝ่ายนี่คือไม่เคยติดโอ้โห มาร์ทเราติดอันนี้อีกติดตัวของต้นไม้อีกครับชีวิตแบบอีหยังวะ สวนคืน โอ้ยแล้วอีกฝ่ายแม่งมีการสถานะผิดปกติด้วยอ่ะเหี้ยอะไรเนี่ยโอเค นะครับเราสวนคืน2ทีโล่อีกฝ่ายเกือบแตกเลยครับแต่ว่าโล่เราแตกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเราสร้างโล่ต่อครับเนี่ยทีมนี้ทั้งวันนะครับ ได้ทั้งวันแล้วก็ตีคืนเลยครับปรับนะครับ ล่วงไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็ตีไปครับเปาะเข้ามาล่วงนะครับ น่ารำคาญนะวิลเลียมแม่งเอ้ยการสถานะอยู่นั้นโอ้โห คือตั้งแต่เล่นมานี่มัน stun ยังวะมาร์ทโอกาส 40% เนี่ย โอเค auto ครับก็คือใช้ทีมนี้ได้เหมือนกันซึ่งหลายๆคนถามว่าทีมเนี้ยถ้าไม่มีตัวของลาเดสเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวอะไรได้นะครับถ้าเราไม่มีลาเดสเนี่ยเราเล่นเป็นตัวฮิว2ก็ได้นะฮิว2ก็ได้ก็คือชามี่
何人たりとも
มิโมซา
我がご飯に触れることなかれ。
มาร์ทแล้วก็ตัวของโนเอลนะครับ อันนี้เจอทีมสถานะผิดปกติถ้าจะแก้ทางตัวนี้แบบเพียวๆเลยเอาตัวของ อันนี้มานะครับ โกสชุดว่ายน้ำ โกสชุดว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอามาแก้ทางตัวละครที่ติดสถานะ debuff สร้างความเสียหายนะครับก็คือเอามาแก้ทางแบบเพียวๆเลยก็คือเล่นตัวนี้เพื่อแก้ทางของฟาน่า ถ้าเราอยากเล่นนะครับก็คือแต่ผมมองว่าใช้ทีมเดิมก็ได้ก็คือเอาเป็นชามี่ชุดว่ายน้ำก็ได้เพราะว่าชามี่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
このチャーミーに任せたまえ。
อย่างที่บอกถ้าชามี่ชุดว่ายน้ำ2ดาวอ่ะนะครับเขาจะทำให้เราแบบว่า
このチャーミーに任せたまえ。
เอาเดี๋ยวทำไมมันไม่จัดทีมให้วะงง What the hell
このチャーミーに任せたまえ。
เอ้า ทำไมไม่เปลี่ยนทีมให้เดี๋ยว คือเราเอามาฟื้นฟูเรื่อยๆผมว่าน่าจะได้เปรียบกว่านะครับหรืออย่างที่บอกถ้าเราจะแก้ทางแบบเพียวๆเลยก็เดี๋ยวผมลองใช้ โกสชุดว่ายน้ำเล่นให้ดูแล้วกันครับนะลองใช้โกสชุดว่ายน้ำเล่นให้ดูอันนี้ก็เล่นเป็นการ CC การตัวของโกสเนี่ยผมใส่เป็นการ์ดแบบว่าการ์ดอันนี้นะครับก็คือการ์ดการ stun นะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะลองเล่นดูนะครับอีกฝ่ายก็เปิดก่อน ยังไงอีกฝ่ายก็เปิดก่อนแต่ว่าเราเป็นสายสร้างโล่ครับสร้างโล่สร้างโล่สร้างโล่นะครับ เพราะว่าถ้าเราติดไฟเยอะๆเราใช้ ultimate ของโกสเนี่ยทำให้เราไม่ได้รับ damage ของ แบบว่าสถานะผิดปกติไฟเผานะครับติดพิษเลือดไหลได้ แล้วก็โอเคเราไม่ติดพิษแล้วก็ถ้าเป็นโกสนะครับ buff skill 2ให้โนเอลบวกพลังโจมตีนะครับแล้วก็บวกอันนี้แล้วก็ลาเดส buff เกราะครับ buff เข้ามานะครับ โนเอลของเราก็ ulti ไปเลยก็ได้ครับ หรือ ผมว่าโนเอล ulti ไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าอีกฝ่ายก็ ulti เหมือนกันโป้งเข้าไปเกือบตาย โกสคือ damage มันแรงมากเล่นทีมนี้ก็ได้ครับเพราะว่าโกสเนี่ยมันจะเพิ่มทั้งไอตัวของ skill 2ของโกสอะนะครับ อันนี้ โนเอลเลยครับเพราะว่าไม่มีสะท้อนนะครับเรา stun สวนคืนปับปับปับโอ้โหติด stun ฟาน่าครับเล่นเป็นทีมนี้ก็ได้คือโกสมันบวก damage เยอะมากนะเผื่อใครไม่รู้ โกสเนี่ยนะครับ skill 2อ่ะนะครับมันจะทำให้เราเจาะเกราะเพิ่มขึ้น 40% พลังโจมตีพลังโจมตีเวท 50% แถมยังเพิ่มตัวของพลังโจมตีจากตัวนี้นะครับ 7.5% 7.5% สามารถทับซ้อนได้ 3 ครั้งเป็น damage ถาวรนะครับ damage ถาวร 7.5% พลังโจมตีพลังโจมตีเวท 50% บวกเจาะเกราะนี่แหละคือเหตุผลที่มันโป้งเดียวและแรงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นทีมแบบว่าทีมแบบความเร็วอ่ะหรือว่าทีมแรงๆอ่ะก็เล่นตัวของวันทอสนะครับฟินลันแล้วก็ตัวของโกสแล้วก็ตัวของโนเอลก็ได้ ผมมองว่าโนเอลเนี่ย ใน map เนี้ยมันเหมาะกว่าตัวของจูเลียสด้วยซ้ำมันเอามาเคลียร์ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เราตีธรรมดาก็ได้นะหรือว่าเราจะ buff skill 2ก็ได้ครับ Buff skill 3ก็ได้ แต่ส่วนตัวคิดว่าตีธรรมดามันจะบวก damage ด้วยประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราอยากเอามาแบบลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ยก็นี่ครับใช้ skill นี้กับตัวเองลดเลือดตัวเอง แล้วก็ได้รับความเสียหายน้อยลงทั้งทีม บวกพลังตัวของแบบว่าอันนี้ก็ตี เราจะได้ความแม่นยำมาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับสถานะผิดปกติความเสียหายอะไรเลย ถ้าเป็นแบบนี้ตีธรรมดาครับ ผมว่าป้าบตายครับเรียบร้อยอ่ะ2 turn จบ ผมว่าทีมนี้ก็ได้เหมือนกันว่ะ เฮ้ย ทีมนี้โนเอลโคตรแรงครับ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะ ด่าน6โอ้โหแบบแรงมาก ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้คือจบแล้วนะ จบวันแล้วนะครับ ก็คือตอนเนี้ย สังเกตว่าผมเล่นจบวันแล้วนะครับ ก็คือด่านต่อไปด่าน 7 สังเกตด่าน 7 เนี่ย ตัวละครเลเวล5ดาวนะ 5 ดาวแล้วนะครับ 5 ดาวแล้วใช่ไหม5 ดาวแล้วเนี่ยเจอลาเดสเนี่ยนะครับ เจอตัวนี้เนี่ย ผมมองว่าถ้ารอบต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูทีมโนเอล วันทอสฟินลันแล้วก็โกสเอามาให้โนเอลแล้วก็ skill โนเอลโป้งเดียวไปเลย ผมว่าขนาดเมื่อกี้เรามี buff แค่โนเอลตัวเดียวนะจอกอ 40%นะครับ พลังโจมตีพลังโจมตีเวท 50%นะครับ แล้วก็ตัวของบวก damage ทับซ้อนสูงสุดเนี่ย 7.5%เนี่ยถาวรเนี่ยนะครับ ให้เราอะ skill เรายังป้างเดียวเกือบหายทั้งทีมอะ คิดว่าน่าจะมีวันทอสนะครับ แล้วก็ตัวของฟินลันเนี่ย น่าจะจบเร็วเหมือนกันเดี๋ยวลองเล่นทีมโนเอลดูผมมองว่าโหมดเนี้ยโนเอลเก่ง โนเอลเก่งมากๆ แล้วก็โนเอล5ดาวเนี่ยนะครับ โนเอลจะได้รับพรแห่งน้ำก็คือถ้าตราบใดที่โล่เรายังไม่แตกเนี่ย เราจะ counter attack อีกฝ่ายคืนทันที เพราะฉะนั้นตัวละครเริ่มมีแต่ตัวโกงๆแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็มีโอกาส 50%ที่จะยั่วยุศัตรูประมาณนี้แต่เราตัวละครเริ่มเก่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามนี้นะครับลองเล่นตามดูก็ได้ ใช้ทีมตัวของโนเอลนะครับมาร์คลาเดสแล้วก็ชามี่หรือไม่ก็เอาชามี่ออกก็เปลี่ยนเป็นโกสเหมือนที่ผมเล่นดูเมื่อกี้ก็ได้ เล่นไปสายตามนี้ก็ได้แล้วกันก็คือจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ